สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาพบกับโมเดลของ Ducati 1199 Superleggera ในสเกล 1:18 งานจาก Maisto นะครับ และสิ่งแรกที่จะพูดถึงเลยนะครับ ก็คือคำว่า Superleggera ที่มาจากภาษาอิตาเลียน ซึ่งแปลว่า Super Light นะครับ หรือมีน้ำหนักเบามากๆนั่นเองครับ ปกติแล้วถ้าลงท้ายด้วยคำว่า Superleggera เนี่ย ก็จะเป็นซีรีส์ที่สูงที่สุดท็อปที่สุดนะครับ ในรถสปอร์ตของ Ducati ตัวโมเดลวัสดุส่วนใหญ่จะเป็นพลาสติกนะครับ มีบางชิ้นส่วนเท่านั้นที่ทำจากโลหะ มีล้อเป็นล้อยางทั้งหน้าและหลัง ตัวโมเดลจะวางมาให้บนฐานพลาสติกสีแดงพร้อมป้ายบอกชื่อรุ่นด้วยนะครับ โมเดลสามารถถอดออกมาจากฐานได้นะครับ ซึ่งตัวรถเนี่ยก็จะมีขาตั้งให้เราวางจัดโชว์ตามท่าต่างๆที่ต้องการได้ครับ สีของโมเดลจะใกล้เคียงกับของจริงมากนะครับ เป็นสี Corse Red ที่จะไม่ได้แดงจัดเกินไปจะออกติดอมส้มเล็กๆครับ ติดตรงที่สีของล้อนะครับ ของจริงเนี่ยจะหม่นกว่าไม่สว่างเหมือนของโมเดล ด้านล่างของรถก็เก็บงานมาให้เรียบร้อยดีนะครับ รายละเอียดอีกจุดหนึ่งที่ดีมากเลยนะครับ ก็คือแผงแดชบอร์ดเนี่ยมีการใส่รายละเอียดตัวอักษรต่างๆ สเกลขีดมาตรวัดบอกความเร็ว รวมถึงกันสะบัดก็มีติดมาให้ที่คอของรถด้วยนะครับ ลูกเล่นอื่นๆที่มีมาให้นะครับ ก็จะเป็นโช้คอัพหลังเนี่ยที่เป็นสปริงทำให้สามารถกดยุบตัวได้ รวมถึงแฮนด์เนี่ยก็สามารถบังคับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้ด้วยครับ ข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับ Superleggera คันนี้นะครับ เป็นรถที่มีการผลิตเพียง 500 คันเท่านั้น และในประเทศไทยตอนเปิดตัวปี 2013 มีราคาประมาณ 4 ล้านกว่าบาทเลยนะครับ เครื่องยนต์มีขนาด 1,198 ซีซี ให้กำลังสูงสุด 200 แรงม้า และแรงบิดที่มหาศาลถึง 134 นิวตันเมตรเลยนะครับ และน้ำหนักของรถที่เบาเพียง 155 กิโลกรัมนั้น ก็มาจากการใช้ชิ้นส่วนโดยส่วนใหญ่เนี่ยทำมาจากคาร์บอนไฟเบอร์ และระบบไอเสียก็ทำมาจากไทเทเนียมด้วยนะครับ เฟรมของตัวรถหลักเนี่ยก็เป็นแมกนีเซียมอลลอย ส่วนเฟรมด้านหลังก็ทำมาจากคาร์บอนไฟเบอร์ทั้งหมดเลยครับ รวมถึงล้อหน้าและหลังเนี่ยก็จะเป็นล้อแมกนีเซียม forged นอกจากรายการที่เล่ามานี้ แทบจะเรียกว่าทั้งคันเนี่ยทำจากวัสดุ high-end ลดน้ำหนักเบาทั้งหมดเลยนะครับ ในประเทศไทยเราเนี่ยตามข้อมูลแล้วมีเข้ามาจำหน่ายเพียงแค่ 10 คันเท่านั้นเองนะครับ ครับและสำหรับโมเดลคันนี้ก็ถือว่ารายละเอียดเนี่ยสวยงามดีสมกับราคาของรถนะครับ ในท้องตลาดเนี่ยก็จะสามารถหาได้ในหลักร้อยไม่ถึง 1,000 นะครับ สำหรับผมแล้วสิ่งที่มากกว่านั้นก็คือ story ของรถคันนี้ทำให้เป็นโมเดลที่น่าสะสมของผมอีกหนึ่งคันครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ